สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องคำตรงข้ามนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ต่อจากวันก่อนนะคะ หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เขาบอกให้นักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วเขียนคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ เขาให้ข้อความมาให้เราหาคำตรงข้าม อ่าเราอ่านก่อนนะคะ คนกล้าไม่กลัว ดีชั่วอย่างไร อยู่เหนือหรือใต้ รีบไปรีบมา ทางรถไม่เตียน ภาคเพียรเถิดหนา เกียจคร้านจะพา ไร้ค่าไม่เจริญ อ่า เราหาคำตรงข้ามทีละคู่นะคะ อ่า คู่แรกอยู่ไหนเอ่ย พอได้แล้วนักเรียนก็เอามาเขียนข้างล่างนะคะ คนกล้าไม่กลัว อ่า บรรทัดแรกก็คือคำว่ากล้า กับกลัวตรงข้ามกันนักเรียนก็ได้หนึ่งคู่นักเรียนก็เอามาเขียนเลยค่ะ กล้าคัดสวยๆนะคะ กล้า ขีดแล้วก็กลัว อ่ากล้ากับกลัว ต่อไป ดีชั่วอย่างไรนะเจอนะคะ ดีกับชั่ว คัดเลยนะคะ ดีกับชั่ว ต่อไปบรรทัดที่สาม วรรคที่สามไม่ใช่บรรทัดที่สามวรรคที่สาม อยู่เหนือหรือใต้อ่าเหนือตรงข้ามกับใต้ นักเรียนก็คัดเหนือ ตรงข้ามกับใต้ คัดไปเรื่อยๆนะคะ มีคำไหนอีก ทางรถไม่เตียน อ๋อ เหลืออีกวรรควรรคที่สี่ครูลืมไป รีบไปรีบมา มีมีคำว่าอะไรคะ ไป ตรงข้ามกับมา ไป ต่อไป บรรทัดที่สาม ทางรถไม่เตียน ตรงนี้นะคะ เอ่อ จริงๆอ่ะน่าจะเป็นทางรกมากกว่านะคะ น่าจะหนังสือน่าจะผิดนะ ทางรก รกนะคะ รกกอไก่สะกด ทางรกไม่เตียน ซึ่งรกจะตรงข้ามกับเตียนนะคะ รก ตรงข้ามกับเตียน ต่อไป ภาคเพียรเถิดหนา เกียจค้านจะพา ไร้ค่าไม่เจริญนะคะ สองวรรคนี้จะมีคำตรงข้ามอยู่นะคะ ภาคเพียรเถิดหนา เกียจค้านจะพาไร้ค่าไม่เจริญ ภาคเพียรตรงข้ามกับอะไร เกียจค้านนะคะ เกียจค้าน นักเรียนก็คัดภาคเพียรกับเกียจค้านอ่า เสร็จนะคะ มีกี่คู่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คู่นะคะ กรอนนี้ให้ข้อคิดดีนะคะ หมายถึงให้นักเรียนเป็นคนยังไงคะในกรอนนี้ เป็นคนขยันหมั่นเพียร อย่าเป็นคนเกียจค้าน เพราะคนเกียจค้านจะเป็นคนไม่มีคุณค่า และไม่มีความเจริญรุ่งเรือง อ่ะ กูแปลจากกรให้นะคะ ต่อไปข้อหก ให้นักเรียนเขียนสรุปนะคะ ลงใน เขียนขีดถูกและที่เขาสรุปมาให้แล้วว่าอันไหนถูกต้องที่สุดนะคะ อันเดียวนะคะ คำที่มีความหมายตรงข้ามในเรื่องนี้ อ่ะ คือคำที่มีความหมายตรงข้ามกันสามารถใช้แทนกันได้ จริงหรือเปล่า ต่อไป คำที่มีความหมายตรงข้ามสามารถใช้บรรยายลักษณะได้ชัดเจน ชัดเจนไหมคะ ต่อไปคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน ส่วนใหญ่อ่านออกเสียงได้หลายแบบ จริงหรือเปล่า อันไหนถูกที่สุด น่าจะ อันที่สองเนาะ ส่วนข้างหลังเป็นวันนี้ทำหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะ ข้างหลังเป็นแบบทดสอบใช้บทเรียน สิบ ข้อนะคะ ใช้บทเรียน สิบ ข้อ ให้นักเรียนทำให้เสร็จถึงหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะ เดี๋ยวครูลองทดสอบทำให้นักเรียนดูสัก สองสามข้อเนาะ ข้อที่หนึ่ง คำคู่ใดไม่ใช่คำที่มีความหมายตรงข้ามกัน ไม่ใช่นะคะ ลองดู หนึ่ง รวมกับแยก ใช่เลย สอง ร่วนกับเหนียว ก็ใช่ สาม เหี่ยวกับแห้ง อันนี้ไม่ใช่เลยนะคะ อันนี้ความหมายเดียวกันเลย เหี่ยวกับแห้ง ก็ระบายสีนะคะ นักเรียนเอาสีมาระบาย หมายเลขสาม ต่อไปข้อสอง หากคิด จงคิดใหม่ให้ คำในช่องว่างเรียงตามลำดับคือ คำใด คนเราคิด ก็เลยให้คิดใหม่แสดงว่าต้องคิดอะไรคะ หมายเลขหนึ่งคิดผิด กับถูก สอง ช้ากับยาว สาม ตรงกับซื่อ อ่า คิดอะไรคะ ผิดกับถูกมากกว่านะคะ หมายเลขหนึ่งข้อนี้ หากคิดผิดจงคิดใหม่ให้ถูก ผิดกับถูก ข้ออื่น ไม่ใช่เลยนะคะ ไม่ใช่คำตรงข้าม ต่อไปข้อสาม อีกข้อนะคะ ที่เหลือทำเอง เตียงนอนตั้งอยู่ในห้อง นิดเดียว เติม คำในช่องว่างเรียงตามลำดับคือคำใด สูงกับเตี้ย ยาวกับสั้น ใหญ่กับเล็ก เตียงนอน ตั้งอยู่ในห้องนิดเดียว แสดงว่าห้องห้องเป็นอย่างไรคะ น่าจะเล็กนะคะ นิดเดียว สังเกตจากคำว่าเล็กนะคะ เตียงนอนใหญ่ตั้งอยู่ในห้องเล็กนิดเดียวนะคะ เราสังเกต พิจารณาจากคำว่านิดเดียวมา คำตอบก็คือหมายเลขสามนะคะ อืม เสร็จสามข้อ ที่เหลือนักเรียนทำเองนะคะ ค่อยๆคิดนะคะ ทั้งหมดมีสิบข้อ ภาษาไทยวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ